เอาละครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่เกม Act Normal นะครับผมก็เป็นเกมที่เราจะต้องนะฮะหยิบอาหารเข้าปากนะฮะโดยใช้เจ้ามือนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูว่าการที่เราจะหยิบอาหารเข้าปากมันจะยากยังไงนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมไปสตาร์ทกันเลย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวนะ โอ้โหอาหารโคตรน่ากิน ท่านผู้ชมจำภาพนี้ไว้ให้ดีนะฮะ <laughs> มันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันอืมใครปลาอะไร ใครปลาอะไรมาวะ เออ อันนี้คืออะไรอ่ะเอาไม่ใช่นี่มันกระถางต้นไม้นี่หว่า ซอสใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็นพริกไทยดำ เออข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 อนิดนึงนะ ยังไงวะเนี่ย อย่าบอกว่า อยากกินอย่างนั้นเออหยิบ หยิบหยิบหยิบ ต่ำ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 อีกหน่อยตะตะโอเค ไม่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 ถึงละเดี๋ยวใครเขาปาอะไรมาวะ อย่าอย่าใครเขาปาอะไรมาวะเนี่ย หยิบตะอีกแค่ชิ้นเดียวชิ้นเดียวเลย ชิ้นเดียว หยิบหยิบหยิบชิ้นชิ้นอ่าเฮ้ยจะอ่ะอ่ะ ไม่ต้องกิน นี่เราได้หนึ่งชิ้นแล้วทุกคน เราจะเข้าปากแล้ว โอ้เข้าปากออกข้างบนมีค่าความหิวอยู่โอเค ต้องบรรจงบรรจงนอกจากกินมันมาแล้วมันมาแล้วเราต้องกินผักหน่อยนะครับ กินวิตามินหน่อย ลง ลง เออมา งับงับ ไม่ยาก ไม่ยากเลย มามีมี ต่ำลงไป โอ้โหขนมปังหยิบได้หยิบเดี๋ยวเดี๋ยว อะ เวรกรรมละทิ้งไปไหมวะเนี่ยโอเคโอเคมาลงมาจังหวะนี้หยิบ ดึง แล้วก็งับอือหืออิ่มอิ่มครับอันนี้ บอกเลย แต่เอื้อมไปหยิบ เอื้อมไปหยิบพริกไทยไม่ถึง ไม่ถึงก็ไม่กินแม่ง เอาละ อ่า ค่อยๆเอาเข้าปากอืออร่อยโอ้โหมะเขือเทศเหรอมะเขือเทศ มะเขือเทศหยิบได้หรือเปล่า มือ I'm sorry จะขอโทษไม่ต้องขอโทษหรอก ปามาหลายทีแล้วไม่ต้องขอโทษแล้วเออแม่ง เอามา มากิน อืมมา เข้าปาก อืมอร่อยมาก แล้วก็ค่อยๆลงไปจังหวะนี้จับมาจับจับ จะ กินอาหารอย่างเงี้ยว่ากินอาหารนอกจาน นี่นี่นี่มีอยู่ในจานแต่ไม่เป็นไรฮะเชื้อโรคน่าจะวิ่งหนีหมดละเนี่ยกินได้สบาย อืม โอ้อร่อย อ่ามา อีกทีนึง เออได้มะเขือเทศ แล้วก็ขึ้น อืมอร่อยเหาะเลย กว่าจะกินได้แต่ละอย่างละอย่างกูเอาละขึ้นอึบ ขึ้น งับ อิ่ม เอาละต่อไปฮะกินต่อไป ขึ้น กินเออนั่นแหละ ลงหยิบ ขึ้น กินอ่าโอเคโอ้ยโอ้ยอย่าล่วงนะอย่าล่วง เอาละเราต้องกินให้หมด อาหารทุกจาน ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่าง งับเข้าไปโอ้โหอร่อยมากครับ ลง ลงไปวันนี้ ความหิวเราเริ่มลดน้อยลงแล้ว ใกล้จะอิ่มแล้วฮะใกล้จะอิ่มแล้ว จานมันอยู่นู่น โอ้ยโอ้ย พัง พังหมด โอ้ อร่อยมากเลยครับคุณผู้หญิง อร่อยมากเลยครับ ปึ๊บ งับอืม เอาละ การกินการกินอาหารที่ถูกต้องเนี่ยเราต้องค่อยๆนะฮะวางมือลงไปนะฮะผมต้องเทอาหารออกจากนอกจานก่อนแล้วค่อยกินนะครับ สำหรับดูๆน้องๆเนี่ยอย่าไปทำตามมันเด้อเอาละ งับ อร่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวหมดหมดหมด กินโอ้โหเดี๋ยวเราไปแตงพานมันหมุนวะ ขึ้นอีกนิดนึงได้ไหมขึ้นอีกนิดนึงอ๋อ น้ำ ทิ้งแม่งเลย ปัง <laughs> พังไว้ไงหมด งับ รสแซ่บ จะปามาทำไมปามาอีกแล้วเออมา มาเออละ อือหือ โอ้ย อ่ะ ฮึบ กิน ใกล้จะอิ่มแล้ว ใกล้จะอิ่มแล้วฮะเอาปาก ขนมปังมาขนมปังมั่งมาขนมปังขนมปังมากจังหวะนี้ลงไปแล้วจังหวะนี้ขนมปังขนมปังขนมปังเดี๋ยว เดี๋ยว อ๋อมือขึ้นเหรอมือ มือขึ้นลืมมือขึ้นเอออันนี้อร่อยอันนี้อร่อยอันนี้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 ชิ้นใหญ่ เออมา งำงำยบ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  แสบหลายด้อเอาละเว้ย งับ เอาละ ลงไปตรงนู้นถึงมั้ย ไม่ถึงนะตรงนู้นน่ะ เออเกี่ยวแหงเลย เป็นการกินที่ทรหดมาก โอ้ยพังพังหมด งับ จุดขึ้นเอาเดี๋ยววางขึ้นเอางับอืม อร่อยอ่าชื่นใจเอาละฮะจังหวะนี้เจ็บอื้อหือ เมื่อไหร่จะหายหิววะเนี่ยกิน ยุบ มันไม่ถึงน่ะเออหยิบให้ผมหน่อยได้ไหมมันอยู่ตรงนู้นน่ะมันไปไม่ไม่ไม่ถึงละ อ้ายตายเอออ่ะ นิดเดียว เอาล่ะจังหวะนี้ งับ อร่อยห่อเลย แล้วจังหวะนี้ครับเข้ามา ลงไปลง ลง หยิบขึ้นมาจังหวะนี้เอาเข้าปากโอ้โหง่ายๆจังหวะนี้ช็อตนี้แล้วจังหวะนี้ครับช็อตนี้เข้าไปดึงเข้ามาแล้วเข้าปากโอ้โหทำไมมันมีแต่มะเขือเทศเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย มะเขือเทศโคตรเยอะ อ่ะมา ขึ้น กินนะครับผมนี่คือวิธีการกินนะ เอามือลงไปนะหนีบขึ้น กินโอเค ลงเล่นตุ๊กตาคีบไหมเนี่ยเหมือนเล่นตุ๊กตาคีบไงก็ไม่รู้ ขึ้น กินโอ้โหดูฝั่งดูเขากินเรียบร้อย แต่ใครแม่งโยนอาหารมาไหม เออไม่ถึงเบาเบาเบาพี่เบา โอ้ขอบคุณครับขอบคุณ เดี๋ยว โยนมาทำไมเนี่ย ไป ไปหลบไปทางนู้นหยิบหยิบยากเลยเออ ขึ้น กินเอาละ ลงไป หยิบ ขึ้น กินเฮ้ยจะหมดแล้วทุกคนมันใกล้ละใกล้หมดแล้วครับผมนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นนิดเดียวเท่านั้นเลยครับเอาดิเราก็จะหมดแล้วเอากิน หยิบขึ้นมากินเข้าไปอีกทีอ๋อเดี๋ยวผมงมอร่อยมากเลย เอาลงไปหยิบ ขึ้นกินโอ้โห มันไม่ถึงอ่ะ โอ้ขอบคุณ ขอบคุณมาก หยิบ ขึ้น กินกินกินเออ ใกล้อิ่มแล้วใกล้อิ่มละ นิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้นอีกนิดเดียวเท่านั้น มันไม่ถึงหยิบให้หน่อยได้ไหม หยิบให้หน่อยได้หรือเปล่า หยิบให้หน่อย ขอหน่อยก็ อึบเออถึง กิน นิดนึงเออ อึบ โล โอ้ขอบคุณ โอ้โหเฮ้ยลำบากลำบน กว่าจะได้อาหารทุกจานอาหารทุก ที่กินยังไงวะเนี่ยถือยังไงกินยังไง เออ ถึงแล้วเอ้ยโอ้โหขอบคุณครับขอบคุณที่โยนมาให้ ผมนั้น จะได้ไม่ต้องเอื้อมไปไกล แก แก อ๋อแขนนึกว่ามันแขนบิดโอเคเหมือนเดิมงับ ขึ้นก่อนมันขึ้นขึ้น งับโอ้โห ตรงนู้นน่าจะถึงจังหวะนี้ครับเราค่อยๆนะฮะค่อยๆพลิกมือไปนะฮะเพื่อที่จะไปหยิบ จะถึงจะไม่ถึง โดนมาไกลๆหน่อยได้หรือไม่อุ้ยกระเทศ อ๋อ พี่ เอออ้าวแขนแขนแขนจมแขนจมแขนโอเค เอาละจังหวะนี้ จังหวะนี้ ลงลงไป ลงไปมันจะได้ละจังหวะนี้ครับเอาละ กิน อือหือเต็มเต็มอันนี้ง่ายนี่ง่ายละ เริ่มง่ายเริ่มง่ายเอาละเริ่มชินละเริ่มชินโอ้ยเริ่มไวขึ้น งับเข้าให้ขึ้น กินโอเคเอาละครับผมใกล้ละใกล้ละใกล้ละโยนมาหน่อยได้ปะโยนมาหน่อยมีแต่จานอ่ะมันโยนไม่ได้เนี่ย โยนมา โอ้โหเชิงเทียน โยนโยนมาตรงนี้หน่อย พี่ครับโยนมาที่หน่อยเร็วเฮ้ยเฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วเหมือนเราจะถึงแล้ว โอเค ลงไปจังหวะนี้ ยังไงจะพลิกมือพลิกมือทำไมเฮ้ยโอ้โหมาพอดีจังหวะนี้งับโอเค ขอกินนะครับ กินนะ งับโอ้โห กินเดี๋ยวเราจะหมดแล้ว โอเคมา เอาละจังหวะนี้ลงไป หยิบ ดึง หมุน กินเออเดี๋ยวจะโยนใช่ไหมเออมันน่าจะมันน่าจะเทได้ปะ อันเนี้ยลองดูก่อนครับ แป๊บหนึ่งนะ เอื้อมไม่ถึงโอ้โหยากด้วย กินธรรมดายังยากเลย ยังจะไม่เท โอเคเรียบร้อย อิ่ม ผมหิวแล้วผมกินอิ่มแล้วนะครับคุณผู้หญิงครับ ให้ผมทำอะไรต่อล่ะให้ผมอิ่มอย่างเงี้ยเหรอ ขึ้นบน ขึ้น กินขึ้น โอ้โห มันอิ่มแล้วอ่ะ อิ่มแล้วไปไงต่อครับเรียกเรียกโอเค มีสั่งอาหารเพิ่มด้วยเหรออะไรวะเนี่ยลองหน่อยแล้วกัน คือ อืมเอาใหม่ดิเอาใหม่ สั่งอาหารด้วยครับ อ๋อรีใหม่เหรอโอ้โห เหมือนเดิมเป๊ะ ภาพ และทุกอย่างมันก็จะเป็นอย่างนี้ยังไงล่ะ โอ้โห อะไรวะเนี่ยโอ้ โอ้ นี่อะไรอ่ะ ลองดูหน่อยแล้วกัน ปึ๊บ อ้าว จบแล้ว จบแล้วครับ เรียบร้อยฮะ เป็นการกินอาหารที่ทรหดมากนะครับผม ก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับผม ในคลิปหน้าเราก็จะหาคลิปมาหามาเล่นกันใหม่นะฮะสำหรับวันนี้กูต้องลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ <laughs>